สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเอฟส,สี่ 4, สุภูสุคนเดอ้อพี่น้องวันนี้สบายดียามเสาร์เนาะตอนนี้ก็เป็นไม่ระมาณนะสี่หกโมงเสาร์พี่น้องสีผ้าลูกก็ผ้าแม่เนาะไปตลาดพี่น้องวันนี้สีผ้าคนไทยไปตลาดขามเลยจ้ะสะพานตาเลยไปตลาดย่ามเสาร์เนาะพี่น้องตอนนี้เป็นอากาศเย็นเย็นพี่น้องเจ้าบ,บ้าเผา เจตลาดคืผูัฝานมัเจะเข้าวบุบเจข้าอ,อี่ยงอ,อ๋อเดี๋ยวขอสีบอกขาเด้เอกัจจายพังในดาะปพี่น้องเดี๋ยวขอสีผ้าแม่กับลูกเนาะไปตลาดบ้านค่าแปลงเนาะพี่น้องเหมือนพาคนไทยไปตลาดเนาะไปอย่างตลาดตอนเช้าๆเนาะเป็นครั้งแรกเด้อพี่น้องของอันนี้แม่กับลูกเนาะที่เรามาตลาดค่าแปลงพี่น้องมาขึ้นนี่ก็นอนพักผ่อนนะตื่นมือสอมากะ สีผาไปตลาดเลยเนาะพี่น้องผาไปลุยเลยเนาะย๋ยวเ่อกออกเดินทางกันเลยพี่น้องไปน้องพี่น้องนี่แม่กับลูกเราขามก่อนเลยพี่น้องอเผื่อภัยที่ยังบบท่านไดหูเนาะว่าบบท่านในเบื้องคีบเนาะพี่น้องว่าแม่คือไพเนาะแม่กคือแม่ที่ปีใหม่เคยไปทํางานอยู่บ้านของแม่เนาะพี่น้อง เป็นแม่ของเจปีใหม่เนาะเจเก่าที่ปีใหม่เคยเห็นงานเนาะพี่น้องเป็นแม่ของผีเ <c oughs> นาะผีก็คือผีตาลเนาะพี่น้องผีตาลก็คือเป็นเจ้าหน้าเก่าของปีใหม่ที่ปีใหม่เคยทํางานนํำเนาะพี่น้องส่วนลุงไทยก็เป็นลุงที่ที่เราที่หูจักกันเน่ะพี่น้องลุงเราเป็นคนใจดี <c oughs> เคยฝากค้องมหาห้เนาะพี่น้องตอนที่ปีใหม่ไปไทยเรากะ มาหลับนาอพี่น้องซื hey, ้อข้องมาฝากน้อพี่น้องที่หักแพงกันเนาะปะพี่น้องออกเดินทางยำเสาเดินทางไปตลาดกันเลยทุกคนเตรียมกล้วยไว้นะแม่จะงเตยมัล้นไงนะไข่เ่อไหร่ยูยูยูไข่อบขนนเหรอเพื่อนอกด้มึงอะรอนไ้ออกท่งไงรู้เหยอวะอรวมันมันหัวตองไว้ตองไว้ ออสมพ่อเขาหลับถอดเอาทึงน้ำมันถอดเอาทึงอันนี้อะไรอยากไปกนหินยัดไป <c oughs> ถอดเอาทึงยังสิถอดเอาทงอ่อน่อนเก็บมือหาอะไรยาด่มนี่ถอะถออันนี้ก็ไปนี้แม่นข้าวถกา่กลางไวเอาก็ขวดหน่อยบาายอะพาาะขวดน่อยมาใส่อ้กว่าเาครมันคารมันไปารามันลทึง่อ อาจจะจะมั่นไปว่าใครอยู่เอาทอเราไปฟอกเอาลัก็ว่าไปถึงใคจอถึงที่้นถ่ายคลิปให้นะเคยดูเห็นคลิปบบาซุกนะแล้วอย่างนี้เราไม่รู้จักใครป่ะพวกที่ข้าจอดกันมีไงไม่น่าจะได้แล้วก็นากทีใหม่ต้องหาสายยาง มีนีมีหลอดด้วยหรอหลอดไอ้นี่นี่นีหลอดนี่แตกวะมันสีได้ป่มันดุดูมันหน่อยไหมหรอแต่มันดุน่อยน่อยป่บวขาแป้วรถวาซุกนี่ปอนมือขาทั้งนี้ที่ปีขั้นอยากดมอะไระขันมันอ๋อมันแงลักน้ำมันแม่ทอไเราเบื่อก่ะนี่

ถ้าโดดไปบริษัทกั้นน้ำมันเขาบอกนะมาแต่นี่จะไทยกันนหละเรามีกั้นน้ำมันกันนี่เขาหลักมาทั้งขวดนี่หาจะน้ำมันเนี่ยใครอยู่พ่อมันถึงสมอเปีพ่อมันล่วงอยู่ตรงรถจอดล่ะบ่นะไปเบิ้งดูกรอนเขาปีเราขี่รถไปดูเลยทีปีนี้ขี่รถไปดูมันต้องอยู่ตรงนั้นอะมันไม่เอาไปหรอกน้ำมันหลายเด้เลยเอ้าเซอก์กอย ไปดูจ okay. okay. um, ุกกันไปเขี่ไปบนขี่ไปดูจุกงั้นจจีีเป็นบกดมันเทียบบนรดดเห็นป่าีเรีมาใส่โอ้บักนิ้วมันไปว่านิ้วมาไปดรกเจ้าฮันเอาหน้าำเนมอยานั่งเรื่อยไปเสียใจเลยาต้อยจ้าฮะ โอ้มันซักเลยจุดไปฮะเรามีซัดออกเลยเนาะมันถึงไม่ได้มันมีซัดออกเลยเสียดายออกมันนี้บ้นค้ามันขายอยู่ที่โกโก้สูดน้ำมันมากพนกงานซ่อมสิบพันพี่น้องส่อน้ำมันมาแยกจุดรถจักไปกันได้ตลาดเดี๋ยวสิโทรให้น้องอันเอารถจักเข้ามา มันจังสิพันนะอย่างนีสช่วยไปจ้งเรยทออนหองอันกันพี่น้องตอนนี้เ้ากระหอดตลาดแล้วพี่น้องตลาดแ,แล้วโป้ยแม่เราซื้อเลยเอ <laughs> ชอปเลยเอาเอะไรบ้างไปทำมูจุมมิมอะไรมูทะเดี๋ยวเ้าวซื้อหน้าอื่นก่อนกันเลยจ้ะซื้อหน้าอื่นก่อนนะซื <laughs> อ้อหน้าหน้าอะไรยม่ิวนะก่อนฝากเขาไว้ก่อนกันนะ <laughs> <laughs> จ้าเดี๋ยวเราออกสิบแปดพัน <laughs>

เริ่มเริ่มสวยแล้วพี่น้องมันสะับอันนี้รถซดาเลนจอันน่ะไทยรัฐเชลโหลดชาเลนงมากมากมันนี่แหละรถซดาเลนงเขาจะลักถอด,ถอดทั้งสายลักขึ้นเงินมันเนาะพี่น้องจอดไว้ฟังนะคะเขาก็เลยแบบขี่รถจักรมาเพื่อสีน้องอันเอารถจักรมาให้ก็สวยพี่น้องมันก็นเลยสวยคนก็นกนเลยบอไรปันได โอ้ม <Allah> ีเ <ayud> ท <iter> oh, oh, ่าอีกเท่าจานเท่าไรนี่ยิิฟพ0 0ดนซิ0 0พน่น่น้หอยสองแล้ม่ลเดี๋ยวจังหน่อยคอยยังว่าเดี๋ยวถามเพื่อนก่อนว่าเพื่อนสิกินอยู่อ่ จิมหาเห็ดบดเห็ดบานเาเองจาน่าไรเนี่ยจานกะเซาจานเซาฮะไ่บดไขหมูแดงเอ้ไข่มดแดงค่กกแง่กมีพี่น้องน้งแซบด้นงมันสิบห้าสิบ โบ๊ทเขาจะสอยไอ้ผักโอ้ถ่าเท่าไรนี่ถ่าละซิฟอ๋อเดี๋ยวจังหน่อยค่อยยังม่าแป๊บดึงปาดพี่น้องซาสก้อยผ้าเนี่ยไปทางคนละริ้วๆไปเลยพี่น้องคุณ ตลาดบานข้าแปลน,น้งพี่นองเป็นตลาดที่เ่าแบบคุ้นเคยซื้อ,อย่างก่อนผมก็จะขายขขมแดงอยู่ทางน่ะกับเท้าเอาอ่ะเท้าหรือว,ว่าซื้อเนื้อก่อนเหรอไ ยหมดปั๊้วพอก้อเส็อันักินแต่ก็ือแก็เหือเ่านอเป็นนะออเอถนัดแมมแต่ก็เอาย่งเงี้ยยิ้มตา้อใจเองทาหนึงก็ได้จ้ะเลาะไปทังทงไหนเลาะบึงเลาะบึง

คันสินสดเจชิหาบ่ตัวหานักตันมน้ำดีอนนีิบสันโคลสันโคสินะสินเจ๊เอาอันนาสินตัวหนาสองโลสอโลแต่ก็เอาเอาตัวนี้น้ำจ้าเจ๊ิมหากับประมาณโลละอ่าลอยลอยก็กว่าจ้ายื้อทักนูโลอะไรวะสินหนึ่งโม มันเนือแรงมันีสั้สมันูุ่นมันสั้งสริแงเนาะใ่อนได้อน้านที่ที่หนึ่งเท้าท้ายแค่กัวก่เหนือแรงเนือแรงเอาอันนี้สลูกเด็่าน อันนี้สองโเอาเอาอยู่ยอยากอยากกินแย่น่ยังเอาเลยจ้ะเอาเลยพีน้องอีแม่เราสิเรลือกเนาะเลือกไปเห็ดต้มยำต้มยำต้มแซ่ต้มแซ่บห อใส่อ oh. ่อนบอกแม่นว่าใส่อ่อนเขาจะไปปีกแม่ดเอาเกเม็นต้นน้ำใช่ไหมเออเอาอีกก็ได้จ้ะ อ,อ,นนนะอันนี้โลด้ทายก่อันนี้โล้ฮกซิฟกับประมาณหนะึ่งหนึ่งร้อยเนาะประมาณนี้พนะ้อประมาณโล้ละร้อยหลานประจำเลยพี่นะ้องมาย้ำเลยเขาก็ต้องมาซือ้อยูนี้ลดไหนอยู่วะนี่คอยลูกค้าประจำเลยนี่ <c oughs> อยากยังเดียวแลวไปเดียวนเดียวเบอร์ใหม่อันนี้ใคงผู้แดงเออนี่เดียวอันนี้ใคงผู้แดงเดี๋ยวทายเออนี่เลูกยากนี่อนี่เดี๋ยวสุดย อันนี้มัด่าไรนี่สามมันหาสี่มันหาพันเนาะเอาไปจ้ะลูกมัดกี่บาทสี่มัดห้าพันกีล 4, น 5, นกล่ลวกได้แต่บ้นเนาะกินได้เลยเมื่อไหร่ได้อันนี้ข้าวมุดแดงจันละซีบต้นถ่วละซบ ใหญ่ปานได๋ยามนี้มันบ่ทันได้ตึงปานไดเนาะแม่นเด้ยามนี้บ่ทันตึงถาดละประมาณอ่า10,000กประมาณอัน18บาทเนาะพี่น้องถาดละ18บาทเอา2อันเดี๋ยวขายหมดนขอจังสิได้ขายว่าบ่เป็นคือจังได้ ລາວປາກກວ່າເດີ້ຂາຍເບັດກ່ອນເນາະໄປເດີ້ສອບເນາະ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  เอาอีกกระไดครังหมดแดงเอาอีกสองอันสองถาชิ้นหาพันได้เนี่ยวันนี้ไม่ขาดสิโดนหายอยู่บนน้นี่เนาะวันนี้สี่สิบเนาะเอาวัน่าเนี่อนี่โอเควันนี้หาถาชิ้นสิบพันเนาะพี่น้องเอามดก็บบรานี่สอง โอพอแล้วพอแล้วมีเง <ใน S 2> ินทอนอยู่บ่ดดเดี๋ยวเดี๋ยวไปยูไป,ไปทเนะ 40, <000. S 2> ท่าน้นนะสี่สิบพันทีน,ทน,ทน,ทน,นด้พักอันนี้เอาสลัาเดนตี่นี่พักสมักสมีกินกรบอันนี้ แมนแมนสี่ชิ้หาทั้งมากับเราทอนหาสิบนหาแม่เคยกินอยู่วาจ่าผักอันนี้เคยลุงเคยกินอยูวะจ่พักอันนี้ผักสมิ่งเอามัดหนึ่งก็ได้มัดนึ่งก็พอ แม่ไ้งสเลเียได้อบเนหน่มจังนมาเชียรก่อนอเยก่นน่อจะกินับ่อนกั๊มโอ้ยแม่จกเงินเนาะใส่เงินล้วเป็นยู่่าจอะแม่อันนี้เงินกบมี่นี่ไปหาพันนี่ไปได้มาตอนไหนผมแรมา ีซื้อไข่หมดแดงนะพี่น้องไปก่อยนีกันคือผมดแล้เหรอเนี่ยตกันคนนึงหมดละผมซื้อว่าเ้าอยากซื้อซวยแนเหมือนพี่น้องสวยแนน มะก,กอกขายจังไรคะแม่ฮะจังขายจังไรมะกอกสองพันสองพันคอยเอาเดี๋ยวสื่อมะก,กอกไว้าตามมะฮงน้องพี่หน่อยโอ้ยบักกอกบักกอกเขาจะอยู่ขา้าออขงหน้าผนได้ทัำออามา พ่อแฝวอยู่เพื่อนมีอยู่โอ้พ่อแฝวพี่เนาะแฝงน่ารักกูจะมีตามตามหมักบวกเท่าไรนี่หมักบวกชี้ทกานสกายอยู่เพื่อนแ้งอ่าขอบใจเด้อมาจ้ะเออแม่กินบ่จ่าขนม ลุงซิมมาจ้ะแม่นแม่นจ้ะขายจังไรนี่เอาหาพันรถใส่น้ำตาลก็ได้แม่นแม่นมีเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายเองจ้ะมีแม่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 ไม่ได้ได้ตังค์นะอันนี้ก็ได้แล้วก็ปีใหม่ก็ได้จ้ะลุดรอ

เ้าเ okay, ็นอะเลี้งใบเศร้าอยู่นี่หยังก็จ้าเล่งใบเศร้าเมนเมนจ้าเลีงใบเศร้าเขาจะสิลอยู่แถวนี้จ้าหาขเมนเมนจ้าทายนี่จุนจิแสนจิตปะ ขายหมดเลยทั่วคลายจังไนี่มาหาค่ะพัเอาสองมัดมาถูกเนาะกูจะไปตามนั่งให้คุณใบุกทัวร์อ้ยงล้ายเครื่องบานี่ชื่อร้อนเอาวขอสิแบงห้มัดนึ่งเอาสอมัดเด้อเอาห้เรามัดนึงจะไปตามยิ่ใส นี่นะนี่นะกูจะไปตั้มอยู่ดักเทาหกนี่โอ้จะย่างไปบ่มื่อวานนักกูจะไปตั้มอยู่บ้านอันเดนี้อันนี้ขอได้ว่นเนี่ยว่นได้ว่นได้บ่เด้อคอยรักเจ้าเด้อขอได้บ่แม่พูดคืนนะของเพื่อนกี่ทีขย่างเนี่ยไป นั่นไรไบลอยห้าวจเปียาจฟัย่เปลี่ยโลสลัดเคไหมะูอยหอกันเเออไปไปแล้วท่านอีกจะเข้าท่าิ๋วคอิจฉที่ยังเปลี่ยนใจแมกเนาะวละ่าหบไก่ละด้วยบาไก่ตอนนี้ก็กลับมาถึงเฮื่อนแล้วพี่นนองก็วมาถึงหวานแล้วชิบเก้าันแหละ ชิแม่นี่อเอาใส่จานออกไปให้อันนี้ลูกกับแม่กินนะแสบอยู่บ่เขาว่าบ่ส่งสีพันไใดพักลินแต่จีจิ้ปั้นกูบ่าชีจิ้ม,มหาก,ก,กูได้เงินเิบเอ้าไม่ร่างเลยเสียดาดิชิมมาเนี่ยแม่มชิมเลยจ้ะเป็นจังไรตลาดลาว

ก่าเอาจมไปนกวเตีเนา่กมื่อนี้ยว่าบีสิเฮ็ดเมนูตำถั่วเนาะพี่เนาะตำถั่วของถือมากระได้เต๋อืมูแดนสิเฮ็ดหมูกระทะล่องเรือเฮ้ยล่อเรือก็กอยู้สลยากไมาไ่รา้เ่อาอเเออไปโดดแล้ว มเจันประมาณหน่วยหโอ้ยจนมาหน่วยเนี่ยเนไอ้แหาท่านกีตัวไข่นกกระทะจเรยบบเออไปห้ดงไทยกินเอนไทยะนี้อเอาล่ะพี่น้องกสิได้อ่ะ เห็ดเมนูก่อยครงหมดแดงกับตำถั่วเนาะสิได้ิดไปเพียงสเดอนเลยวะิทายวะจไทอจะอนเเห็นว่ากันดเอ้มาหวานกับไทยคิแน่เอาปิดคลิปแน่วับแต่การสิได้จบคิไปเพียงสมเดอลยเเอาไหว้เจ้กันไมคิหนาในสองบอบบีเยอะสิเาก็เิ่งในสองบอบบีนี่เด้อดเ็กันไมขหนาสบย